เมดูซ่าจากสาวงามสู่อสูรงู เมดูซ่าเป็นลูกสาวของเมทิส เทพแห่งสติปัญญา เธอมีพี่น้องทั้งหมด สาม คน โดยพี่สาวทั้งสองของเมดูซ่าเป็นเทพเหมือนกับแม่ มีเพียงเธอที่เป็นมนุษย์ธรรมดา เมดูซ่ามีหน้าตาสะสวยมาก บางก็ว่าเธอคือคนที่สวยที่สุดในกรุงเอเธน เส้นผมของเธอเงาสลวย จนเหมือนเส้นไหมสีทอง วันหนึ่ง เมทิสแม่ของเมดูซ่าถูกซูสจับไปขืนใจ และกลืนเธอลงไปในท้อง เพราะซูสอยากได้สติปัญญา และความสามารถในการแปลงร่างของเมทิส จากนั้นไม่นาน พลังของเมทิสก็ทะลักออกมาทางหน้าผากของซูสเกิดออกมาเป็นอาธีนาเทพีแห่งปัญญา อาธีนารู้สึกอิจฉาในความงามของเมดูซ่าจึงคิดหาทางกำจัดนางมาตลอด วันหนึ่ง ขณะที่เมดูซ่ากำลังบูชาเทพีอาธีนาในวิหารโพไซดอนที่ถูกใจความสวยของนาง ก็ได้บุกมาขืนใจเมดูซ่าในวิหาร อาธีนาได้ถือโอกาสใส่ร้ายเมดูซ่าและทำการสาปนางให้มีผิวเป็นเกล็ด เส้นผมที่เคยสวยงามก็ถูกสาปให้กลายเป็นงู แต่อาธีนาก็ยังกังวลเรื่องความสวยของเมดูซ่าอยู่ เลยสาปเพิ่มไปอีกว่าถ้าใครสบตากับเมดูซ่าจะถูกสาปให้กลายเป็นหิน เมดูซ่าอับอายและเสียใจมาก จึงได้หนีไปอยู่ในที่ไกลแสนไกล ไม่ให้ใครมาพบเจอเธอได้ง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องเทมมูไว้ได้เลยนะ